ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับนำพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ หลังกาบหมาก ผมก็เพิ่งแกะออกมาจากกรอบนะครับ พระอยู่ในกรอบนะครับ มันมีความขุ่นมัวนะครับ ผมก็เลยไม่ทราบว่ามันเป็นพระอะไรนะครับ ก็แกะออกมาแล้วก็มาดูนะครับ ดูรูปทรงก็เพิ่งรู้ว่ามาเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลักษณะก็เป็นพระวัดระฆังนะครับ เพื่อนๆ มีคราบกุแล้วก็ ในความเข้าใจของผมน่าจะเป็นวัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ เพราะมีคราบกุมีอะไร ด้านหลังนี่ก็จะเป็นลายกาบหมากนะครับ ส่วนมุมบนนี้ผมทำแกะออกจากพลาสติกมันกระเทาะนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ สองมุมเนี่ยครับ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นรอยเก่าตั้งกระเทาะตั้งแต่อยู่ในกรอบนะครับ เพราะผมสังเกตดูจะมีการพระเริ่มจะซ่อมแซมตัวเองนะครับ บริเวณมุมนี้นะครับ นะครับ จะมีรอยคล้ายๆกำลังจะเริ่มเก็บรอยนะครับ เก็บรอยที่บิ่นออกนะครับ นี่ก็เป็นคราบกุ อันนี้รอยขาวนะครับ เพิ่งกระเทาะออกมาเนี่ยครับ แกะ คืออยู่ในกรอบผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผ้าอะไรนะครับ เพราะว่ามันกรอบมันหมองนะครับ ข้างๆนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับ ได้รับดูรับชมนะครับ พระสมเด็จจริงๆก็ยังมีอยู่อีกมากมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูมีความเข้าใจนะครับ และศึกษานะครับ พระสมเด็จโตท่านก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่มากพอสมควรนะครับ